โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นฝากก่อนเลยนะครับ ใครเป็นแฟนฟุตบอลไทยครับ เดี๋ยวเย็นวันนี้หกโมงเย็นนะครับ ผมจะไปพากย์เกมไทยลีก เป็นบิ๊กแมตช์ของวันนี้ด้วยนะครับ การท่าเรือเปิดบ้านเจอกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ ก็ติดตามได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นทางหน้าจอทรบห้า เอช ดี วัน นะครับ กดเลขหนึ่งนะครับ ช่องห้าก็ติดตามกันได้นะครับเอาเหมือนเดิมครับกับการวิเคราะห์บอลครับคอนเซปต์เราถูกผิดเรื่องหนึ่งข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไป แต่ที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเรานะครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้า หรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคืนวันนี้ฟุตบอลเพียบเลยครับไปที่คู่แรกเวลา สามทุ่มสิบห้า นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัลพาเลซอันดับสิบสองจะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับพาเลซเนี่ยมีสิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกไปถล่มเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาห้าประตูต่อหนึ่งนะครับตัวหลักเหมือนเดิมครับแอนดรอส ทาวเซนเอเซ่วิลฟิดซาฮานะครับข้างหน้ามีทั้งคริสยงเบนเตเก้กับจอแดนอายูเป็นตัวเลือกฝั่งของสเปอร์ของมูรินโญ่เนี่ยมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ นะครับในยูโรปาลีกส่งสำรองลงเล่นครับเปิดบ้านเอาชนะรอยัลอันทเวิร์ปมา สองต่อศูนย์ นะครับดังนั้นผู้เล่นตัวจริงจะกลับมานะครับไล่ตั้งแต่เปียคอยเบียกมุซาซิโซโกแนวรุกทั้งซีเวนเบิร์กไวซนเฮืองมินแฮร์รี่เคนครับพร้อมกลับมาลงล่าตาข่ายฤดูกาลที่แล้วเจอกันจบ หนึ่งหนึ่ง ที่สนามแห่งนี้นะครับแต่ถ้าไปย้อนดู head to head ห้า ครั้งหลังสุดที่สเปอร์มาเยือนที่เซลเฮิร์สพาร์คครับพวกเขาบุกชนะกลับออกไปถึงสี่เกมนะครับดังนั้นดูแล้วสเปอร์ชุดนี้ขมกริบเลยครับหลังก็เหนียวแน่นนะครับผมมองว่าสเปอร์ดีพอครับที่จะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มในคืนวันนี้ได้นะครับขยับไปที่เวลาห้าทุ่มครึ่งฟูแล่มครับเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลฟูแล่มมีเจ็ดคะแนนนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาศูนย์ต่อสองครับบ๊อบบี้รีดรูเบนลอฟตัสชีกอเดโมล่าลุกแมนนะครับข้างหน้าเป็นอีบันกาเบเรโรเหมือนเดิมฝั่งของลิเวอร์พูลแชมป์เก่ามีอยู่ยี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มวูฟมา สี่ต่อศูนย์ นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยส่งตัวจริงผสมตัวสำรองครับบุกไปเสมอมิดทิแลนด์มา หนึ่งต่อหนึ่ง คืนวันนี้คาดว่าประตูจะยังใช้เคเลเฮอร์เหมือนเดิมนะครับแนวรับที่ได้พักจากเกมยุโรปเจอมาติปกับแอนดรูโรเบอร์สันจะกลับมาครับเช่นเดียวกับตรงกลางอย่างจอแดนแฮนเดอร์สันไวนาดุมแนวรุกเนี่ยซาดิโอมาเน่กับโรเบโตฟีมิโนจะกลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับฤดูกาลสองฤดูกาลที่แล้วเจอกันแมนลิเวอร์พูลบุกชนะได้สองต่อหนึ่งนะครับไปดู head to head หกเกมหลังสุดที่เจอกันลิเวอร์พูลเอาชนะได้ทุกเกมนะครับก่อนเกมถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรในการบุกมาเยือนนะครับผมมองว่าฟูแล่มเนี่ยอาจจะมีแนวรุกที่ดูวูบวาบนะครับโดยเฉพาะอเดมาล่าลุกแมนเนี่ยแต่ว่าเกมรับค่อนข้างยุ่ยนะครับแล้วก็เปื่อยเลยครับเอาง่ายๆว่าเจอแนวรุกลิเวอร์พูลเอาไม่อยู่แน่ตลอดเก้าสิบนาทีนี้ผมมองว่าโอกาสลิเวอร์พูลจะเยอะมากนะครับแล้วก็มีโอกาสจะบุกชนะขาดถึงสองประตูได้เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนนะครับบุนเดสลีกาเยอรมนีครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอันดับสามเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์อันดับสิบเลเวอร์คูเซ่นมีอยู่ยี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดในลีกบุกถล่มชาลเก้มาสามต่อศูนย์นะครับในยูโรปาลีกเปิดบ้านถล่มสลาเวปรากมาสี่ต่อศูนย์นะครับคืนวันนี้ไม่มีลูคัสอาราริโอกับชารากิสสองตัวหลักที่ยังเจ็บเหมือนเดิมนะครับที่เหลือเนี่ยนาเดียมอามิรีเลออนบายี่คาริมเบลาลาบี้นะครับรวมไปถึงแพทริกชิกก็พร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์มีสิบสองแต้มอยู่อันดับสิบเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเอาชนะเอาส์บวกมา สามหนึ่ง นะครับในยูโรปาลีกก็เปิดบ้านถล่มเกนมา สี่ต่อหนึ่ง ครับมียัดกาซิโนวิชโรเบิร์ตสคอปพวกมูนัสดับบูนะครับอังเดคามาริกก็เป็นแกนหลักในทีมชุดนี้ครับคู่นี้ก่อนเกมเลเวอร์คูเซ่นถูกยกให้เหนือกว่าในการเป็นเจ้าถิ่นนะครับอย่าลืมว่าห้างขายยาออกสตาร์ฤดูกาลนี้ดีมากๆนะครับสิบนัดที่ผ่านมายังไม่แพ้เลยครับชนะหกเสมอไปสี่นะครับมาเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ที่ฤดูกาลนี้เล่นไม่ค่อยดีครับเพิ่งจะมาดีในเกมล่าสุดผมมองว่าเกมแบบนี้มีโอกาสเสร็จไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับหมายว่าสถิติฮอฟเฟนไฮม์มาเยือนหลังๆนี่ดีในการมาเยือนบารีน่าครับผมยังชอบที่เลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับสรุปสามทีมชอบบอลเหนือกว่าหมดเลยครับทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์ลิเวอร์พูลและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย